สบายดีเด้อเบิดทุกคน มื้อนี้มาเฮ็ดเอ่อแจ่วปลาแดกกินกับเอ่อหมักป้อมหมักแอปเปิ้ลว่าซั่นบ่มีหมักม่วงมะขามหมักเฟือง กินกับหมักแอปเปิ้ลหรือหมักป้อมเอาปลาแดกนี่ใส่ ธรรมดาก็เอาน้ำปลาคันกินกับผัว อันนี้ผัวยังบ่ทันมาแต่เวียกเทื่อเฮ็ดปลาแดกกินก่อน บักเผ็ดนี่ก็เผ็ดเผ็ด คิดอยากส้ม เอาหมักแอปเปิ้ลเฮ็ดเป็นหมักส้ม ตอนเอามาแต่บ้านอ่าวเขียวๆ เอามาปะไว้หลายมื้อละเหลืองละเสียดายบ่มีตอนปลาแดก ใส่หัวหอมผักบัวแดง บักเผ็ดนี่เผ็ดเผ็ดได้ใส่หน่วยหนึ่งหอมปลาแดก หมักข้าวคั่วหลายๆ คุยไผมักแป้งนัวก็ใส่นะแต่ข้อยบ่บ่ได้ใส่ เอาน้ำตาลตัดแทนเอาน้ำแจ่วข้นๆ เดี๋ยวปาดหมักแอปเปิ้ลหรือหมักป้อม ตอนเอามาเขียว ยังดิบอยู่เอามาปะไว้หลายมื้อแล้วเหลืองละอันนี้ค่อยเอาเกลือกับบักนาวใส่ ตอนเราปาดอันนี้แล้วมันจึงบ่อันจึงบ่ดำไผมักปาดกินเลยก็ได้นะล้างแล้วก็กินเลย ปาดกินเลย อยากส้มกินได้แต่มากอันนี้แหละ เพราะว่าบ่มี บ่มีหมักม่วงมะขามมะเฟืองอิหยังลูกสาวข้อยก็มักกิน หากเราเอาเกลือป่นกับน้ำตาลซื่อๆเรายังบ่กล้ากินเทื่อบักเผ็ดบ่ทันให้เรากินปลาแดกเทื่อจักหน่อยเรารู้กินมันแซ่บแล้วเราสิยาดกิน เดี๋ยวนี้ตำบักหุ่งก็เริ่มกินได้แล้วเด้เราบ่ได้ใส่บักเผ็ดมาคุยน้ำแจ่วนำกัน นี่คุยแบบซี้แหละกิน มาเด้อเบิดทุกคนกินส้มมักแอปเปิ้ลหรือมักป้อมมักฝรั่งเอิ้นมักป้อม เว้าก็บ่ถูกดอกข้อยนะ อืม แซ่บ เจอที่แต่บักป้อมนะอยากสุกละ ไว้มื้อหน้าสิไปเก็บเอาอยู่บ้านอ่าว ยังดิบอยู่ เอามาหลายมื้อแล้วมันสุกละ ไปกินก่อนเด้อ แจ่วอันปลาแดกอันนี้ก็ได้ส่ำนี้แหละ หน้าตาก็ได้แบบนี้ เดี๋ยวผัวมาจึงเฮ็ดให้อันเอาน้ำปลาเฮ็ดให้ บายบาย ขอบใจเด้อเบิดทุกคน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สบายดี.